ครับก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ครับ ผมจะมาตกปลาแบบไหนยังไงนะครับ ติดตามรับชมได้เลยครับ รับรองว่าได้ข้อมูลได้ความรู้ที่เป็นประโยชน์แน่นอนครับ ติดตามรับชมกันเลยครับ
วันนี้ครับนานะครับผมจะมานำเสนอว่าเวลาไปตกปลาเนี่ยนานะจะสังเกตว่าถ้าเราได้ปลาเนี่ยประโยคที่เรามักจะได้ยินจากนานะนักตกปลาข้างๆก็คือ ประโยคแรกนะครับ เหยื่อเขาดีจริงๆครับ แบบนี้เคยเจอบ่อยนะครับ ประโยคที่สองก็คือ หืมเขาหมานจริงๆเลยประมาณนี้ครับ แต่โดยส่วนตัวของผมแล้วไม่ว่าจะเป็นประโยคที่หนึ่งหรือประโยคที่สองเนี่ยผมกลับไม่รู้สึกอย่างนั้นครับ ประโยคแรกเนี่ยเหยื่อดีเนี่ยผมกลับไม่ได้ให้ความสำคัญกับเหยื่อเป็นอันดับแรกในการตกปลานะครับผมกลับให้ความสำคัญกับเบ็ดแล้วก็วิธีการตกรวมถึงปลาอะไรที่เราจะไปตกแล้วเราเตรียมตัวไปต่างหากครับมันเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยได้ตัวปลาง่ายขึ้นนะครับ ประโยคที่สองก็คือหมานจริงๆเลยอย่างเงี้ยนะครับไอ้คำว่าหมานจริงๆเลยเนี่ยผมมองว่าเอ๊ะมันหมายถึงโชคถึงดวงหรือเปล่า ประมาณนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมกลับมองว่าหมานเนี่ย มันต้องอยู่ที่ คนผู้นั้นเนี่ยเขารู้จักคิดเขารู้จักแก้ปัญหาเขารู้จักช่างสังเกตแล้วนำมาปรับใช้ในการตกปลามันเลยทำให้เขาเนี่ยตกปลาแล้วประสบผลสำเร็จมากกว่าคนอื่น คนอื่นก็เลยมองเป็นหมานซึ่งหมานจริงๆมันน่าจะใช้ในลักษณะของโชคของดวงมากกว่านะครับ โอเคครับนะนะครับ จากที่ผม เล่ามาทั้งหมดเนี่ยผมก็เลยอยากจะตรวจสอบสมมติฐานที่ว่าผมให้ความสำคัญกับเบ็ดเนี่ยมากกว่าเหยื่อที่ใช้ในการตกเนี่ยผมก็เลยเอาชุดเบ็ดหรือชุดตะกร้อตกปลาหน้าดินที่ผมผูกขึ้นมาเองเนี่ยนะครับ ลองตกเปรียบเทียบดูกับตะกร้อตกปลาหน้าดินที่มีขายตามท้องตลาดหรือตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปนะครับ มาลองตกเปรียบเทียบกันดูครับว่า ตะกร้อของผมที่ผูกเองหรือตะกร้อที่ซื้อมาจากตลาดเนี่ยตะกร้อตัวไหนมันจะทำให้ผมเนี่ยได้ปลาเยอะกว่ากันนะครับ แล้วมันจะทำให้ผมเนี่ยได้ข้อมูลว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมได้ปลาจากเหยื่อดีหรือผมหมานหรือว่าเพราะผมผูกตะกร้อขึ้นมาแล้วตะกร้อผมมันดีกันแน่นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาไล่แต่ละส่วนของตะกร้อกันเลยเปรียบเทียบกันดูจุดต่อจุดเลยนะครับเรามาดูตรงชิ่งหน้าของตะกร้อกันก่อนนะครับ ตะกร้อที่ซื้อมาจากตลาดเนี่ยชิ่งหน้าจะยาวครับแต่ตะกร้อที่ผมผูกเองเนี่ยถือว่าสั้นกว่านะครับ ถัดลงมาครับเป็นสาย พี อี ที่ใช้ในการผูกครับ สาย พี อี ตะกร้อที่ซื้อมาจากตลาดเนี่ย เป็นสาย พี อี หรือสายอะไรก็ไม่ทราบนะครับ แต่มันเส้นใหญ่แล้วก็แข็งมากครับ มีความกระด้างไม่นุ่มนวลไม่พลิ้วไหวเลยครับ แต่สาย พี อี ของตะกร้อที่ผมผูกเองเนี่ยมันค่อนข้างจะนิ่มแล้วก็พลิ้วไหวให้ตัวได้นะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างของสาย พี อี ถัดมาครับเป็นตัวเบ็ดครับ ตัวเบ็ดตะกร้อที่ซื้อมาจากตลาดเนี่ย ตัวเบ็ดจะไม่ใช่ตัวเบ็ดจีนุ จะเป็นตัวเบ็ดเป็นทรงอิเซอร์มานะครับ หรือว่าเป็นทรงเบ็ดทั่วๆไป แล้วก็เป็นตูดห่วงตัวหนาครับ แต่เบ็ดที่ผมผูกเองเนี่ยเป็นตัวเบ็ดจีนุนะครับ ตัวแบนๆบางๆมากเลยครับ แล้วก็ตูดแบน ให้ความรู้สึกที่พลิ้วไหว เล็กนะครับ แล้วก็คม อันนี้คือข้อแตกต่างอีกข้อหนึ่งครับ อีกอันนึงที่ผมสังเกตก็คือตะกร้อที่ซื้อมาจากตลาดเนี่ยครับจำนวนตัวเบ็ดเนี่ยมันมีมากถึงห้าตัวนะครับ แต่สายที่ใช้ผูกมันในแข็งแข็งครับ แต่ตัวเบ็ดที่ผมผูกเองเนี่ยตะกร้อของผมผูกเบ็ดไว้แค่สามตัวนะครับ โอเคครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นในการเปรียบเทียบตะกร้อสองอย่าง ก็คืออย่างแรกก็ตะกร้อตลาดที่เราซื้อมานะครับ กับอย่างที่สองตะกร้อที่ผมผูกเอง เป็นข้อมูลคร่าวๆครับ ต่อไปเราเริ่มลงเบ็ดแล้วก็ตกปลา เก็บข้อมูลกันดูสักหน่อยครับ เริ่มตกปลากันเลยครับ
ลุ้นกันดูนะครับทุกท่านครับ สองคันที่เห็นอยู่ใกล้ๆตรงนี้เป็นตะกร้อของเราครับที่เราผูกเองนะครับ ส่วน สองคันไกลๆตรงนู้นครับ เป็นตะกร้อของเขาครับเราซื้อสำเร็จรูปจากร้านอุปกรณ์ตกปลามานะครับ วัดกันดูครับมันจะมีผลจริงหรือเปล่าต่อการได้ปลาครับ คันแรกนี่ครับตอนถ่ายวิวครับนะนะ เบ็ดเรานี่น่าจะทำงานก่อนละครับงานนี้ ได้ไหม โอ้โห เบาวิวครับ ยังไม่ได้ตัวนะครับนะนะครับทั้งเบ็ดเขาเบ็ดเรานี่ยังไม่ทำงานเลยครับตอนนี้เดี๋ยวใส่เหยื่อ ตีเบ็ดลงไปใหม่ครับ จังหวะอัดกล้องพอดีครับเมื่อกี้ เดี๋ยวตัวแรกได้ไหม จังหวะกดหยุดบันทึกพอดีครับคันกระดกเลยครับ หน่อย เร็วเพียนใหญ่ นะครับ ขออนุญาตให้ดู ทั้งเบ็ดติดอยู่แบบนี้แล้วกันครับนี่ครับตะเพียนไซส์สวยเลยครับเบ็ดเต็มปากเลยนะครับ นี่เบ็ดที่เราผูกเองตะกร้อที่เราผูกเองนำไปหนึ่งแล้วครับตอนนี้ครับ ขันพุ่งเลยครับนะครับ อะไร โอ้กำลังห้าวเลยครับ นี่ครับนะครับ นี่ยี่สกไซส์สวยเลยครับเต็มเต็มปากนะครับนี่ เบ็ดเรานำไปสองแล้วครับตอนนี้ครับ ลุ้นกันต่อครับนะนะครับ นี่ตะกร้อที่ผมผูกเองครับออกนำไปแล้วสองนะครับ จังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับนะนะครับถือว่าได้เป็นการทดสอบที่วางคันเบ็ดใหม่ของผมที่ผมออกแบบเองไปในตัวเลยครับ นี่ครับ ผมชอบวางคันแบบนี้ครับพอปลาดึงปุ๊บเนี่ย มันก็จะมาค้างอยู่ที่ตรงนี้ครับเพราะว่าผมทำง่ามตรงนี้ไว้ค่อนข้างจะสูงนิดนึงครับ ลอกก็จะมาค้างคันก็จะไม่พุ่งลงน้ำนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ นี่ ตรงนี้ผมทำเป็น เป็นเหมือนกับว่า สองส่วนแยกกันนะครับ อันเนี้ยที่ผมต้องทำแยกเพราะว่า เอาไว้ตอกครับนี่ครับเอาไว้ตอกลงไปในดิน ถ้าไม่ทำแยกเนี่ยเวลาตอกตรงนี้ปุ๊บนะครับแล้วใช้ตรงนี้เป็นที่ที่ค้ำคันตรงนี้เลยเนี่ย มันจะคมนะครับตรงเนี้ยมันคมแล้วมันบาดด้ามไม้ก๊อกของเราครับ ผมก็เลยออกแบบใหม่แบบนี้ซะเลยครับ ตอกตรงนี้ครับ มันจะคมมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันมันก็ไม่เกี่ยวกับตรงนี้ครับ นี่นะครับใช้งานได้ดีมากเลยครับ ไปอีกแล้วไปอีกแล้วทำไปอีกแล้ว อยู่ไม่อยู่ โอ้ยังอยู่ครับนะครับ มาแล้วอุ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแล้วนะครับตัวที่สามครับของตะกร้อที่เราผูกเองครับ นี่ แล้วก็เบ็ดคันเดิมด้วยครับ นี่นะครับ แต่ในเรื่องของคันเบ็ดนี่ไม่ได้เปรียบกันแน่นอนครับนะนะครับเพราะว่าเวทเดียวกันเนี้ยผมก็แบ่งไปให้ตะกร้อที่เราซื้อสำเร็จด้วยหนึ่งคันเหมือนกันนะครับ นี่ครับได้มาแล้วครับตัวที่สามของตะกร้อที่เราผูกเองนะครับ
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
No, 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 no. ไซนี้โดนเบ็ดแล้วตีขึ้นน้ำเลยครับนะครับ ได้แล้วมั้งฮะ ได้แล้วมา นี่ครับนะครับสวยงามครับ เบ็ดเข้าปากนะครับ ตัวที่สี่ของตะกร้อที่เราผูกเองแล้วครับ สุดยอดไปเลยครับ โดนจนได้ครับนะนะคันนี้ อืม เข้ามา นี่นะครับมาอีกตัวแล้วครับเต็มเต็มปากครับ นี่ตะกร้อที่เราผูกเองอีกแล้วครับตัวนี้ครับ ลุ้นกันต่อครับนะครับ อันนี้ตะกร้อที่เราผูกเองนะครับ นี่ครับมีเบ็ดสามตัวครับ ตะกร้อที่เราซื้อมามีเบ็ดห้าตัวนะครับ เบ็ดก็ไซส์เดียวกันครับแต่ต่างทรงนะครับ นกอะไรไม่รู้ครับนะนะครับมันมาดำผุดดำว่ายกินปลาอยู่ตรงปลายสายเบ็ดเรานู่นพอดีเลยครับ มันจะเหลือแหละครับตอนนี้ปลามันก็คงจะไม่แตกตื่นไปหมดแล้วละครับ นี่นะนะครับ ตะกร้อที่เราไปซื้อสำเร็จมาเนี่ย เบ็ดมันเยอะมากเลยนะครับมันตั้งห้าตัวนะครับแต่มันยังไม่ได้ปลาเลยสักตัวครับ เนี่ยครับ ตั้งแต่ที่มีนกอะไรไม่รู้ครับนะนะครับที่มันมาดำผุดดำว่ายอยู่หน้าเบ็ดเราอะครับ แล้วผมก็ไล่มันไปตอนนั้นนะครับก็เงียบยาวมาถึงตอนนี้เลยครับ โอ้โห ยังมาอยู่นะนะความหวังยังมีครับ โอ้วัด วัดคามือ มา โอ้ย โอ้ โอ้โหโอ้ตะเพียนใหญ่ โอ้ย โอ้ย โอ้ นี่นะครับโอ้ตะเพียนตัวใหญ่มากเลยครับ นี่ครับ โอ้เบ็ดนี่ครับเข้าเต็มเต็มปากครับเข้าปากทุกตัวครับนะครับ นี่ตะกร้อที่เราผูกเองอีกแล้วนะครับตัวที่หกของวันนี้ครับ โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้นะครับเสียดายครับ เมื่อกี้คันสุดท้ายอะครับ ตรงนู้นนะนะครับก็คือคันนี้ครับ ที่ใช้ตะกร้อเบ็ด ที่เราซื้อสำเร็จมาเราไม่ได้ผูกเองครับ โอ้ได้ปลายี่สกครับหนึ่งตัวครับเนี่ยครับ ผมมาปลดปลาออกแล้วก็เอามาโชว์หน้ากล้องอย่างดี ที่ไหนได้กล้องมันไม่ได้กดบันทึกครับนะนะครับเสียดายมากเลยครับ เอาเป็นว่าคันนี้เนี่ยก็คือใช้ตะกร้อที่ผมซื้อสำเร็จมานะครับได้ปลายี่สกตัวแรกแล้วครับของวันนี้ครับ เฮ้อเสียดายครับ เดี๋ยวเราลงเบ็ดลุ้นกันใหม่นะครับ โอ้ และ สรุปนะครับนะนะครับวันนี้เนี่ยเราได้ปลาทั้งหมดเนี่ยเจ็ดตัวแล้วนะครับ ได้จากตะกร้อที่เราผูกเองเนี่ยหกตัวครับ แล้วก็ได้จากตะกร้อที่เราซื้อสำเร็จ มาเนี่ยหนึ่งตัวครับ มาถึงตรงนี้นะนะพอจะเริ่มเห็นอะไรแล้วใช่ไหมครับว่าการได้ปลาของเราเนี่ยมันมีผลชัดเจนเลยครับ ในการใช้ตะกร้อที่เราผูกเองกับตะกร้อที่เราซื้อมานะครับ เหยื่อจะไม่ใช่เหตุผลหรือว่าเป็นตัวหลักที่ทำให้เราได้ปลานะครับ เพราะว่า เบ็ดตะกร้อทั้งสองชุดเนี่ยที่ผมใช้เนี่ย ผมใช้เหยื่อชุดเดียวกันเลยครับ ลุ้นกันดูต่อนะครับนะนะครับเผื่อมันจะมีแต้มเพิ่มมาอีกครับ โดนไหม นี่ตะกร้อที่เราผูกเองครับ นี่ครับ ได้ปลาเพี้ยครับปลากาดำมาหนึ่งตัวครับนี่เป็นตัวที่แปดของวันนี้แล้วครับนะนะครับ แต่ว่าเป็นตัวที่เจ็ดของตะกร้อที่เราผูกเองนะครับ สวยน่ารักมากเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวผมก็จะปล่อยไปนะครับตัวนี้ครับ ลงเหยื่อนี้อีกสักเหยื่อก็กลับบ้านแล้วครับนะนะครับเพราะว่า ก็บ่ายแก่ๆเข้ามาแล้วนะครับ แล้วปลาที่ได้ของเราก็พออยู่พอกินแล้วครับ แล้วก็ได้ข้อสรุปได้ข้อมูลความรู้ให้กับน้าๆด้วยครับ เท่านี้ก็เกินคุ้มแล้วครับสำหรับการออกมาตกปลาของเราในวันนี้ครับ ลุ้นกันดูอีกหนึ่งไม้ครับ ตกใส่หัวปลาเลยก็ดีวะเฮ้ย ว้าวโถจะข้ามฝั่งไปถึงนู่นแล้วเนี่ย อยู่ครับ อยู่ครับนะครับ นี่ตะกร้อสำเร็จเราตัวที่สอง ตะกร้อซื้อตะกร้อตลาด ปึ๊บ เบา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  นี่ครับนะครับตะกร้อตลาดของเราครับ ได้ปลาตะเพียนไซส์สวยมาครับนี่เป็นตัวที่สองของตะกร้อที่เราซื้อมาจากร้านอุปกรณ์ตกปลาตะกร้อสำเร็จของเรานะครับ นี่ได้สองตัวครับวันนี้ โอเคครับผมก็จะเก็บปลาตัวนี้แล้วเราก็ดูผลงานปลาทั้งหมดที่ตกได้แล้วก็กลับบ้านกันนะครับ ตกได้ในวันนี้ครับนะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ผมขอเอากล้องมุดเข้าไป นี่นะครับ นี่ครับ นี่ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็น ปลายี่สกครับแล้วก็เป็นปลาตะเพียนไซส์สวยเลยครับนี่ครับ นี่ครับตะกร้อชุดนี้ผมก็จะเก็บเลยนะครับนะนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ เก็บเบ็ดแล้วก็กลับบ้านกันนะครับ